ผมได้มีโอกาสดูสารคดีเรื่องหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ เป็นสารคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ คุณแม่หลังคลอดนะครับ แล้วก็ มีเกี่ยวกับเรื่องบอกว่ามันมีปัญหาทางสังคมอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ก็คือ คุณแม่หลังคลอดเนี่ยมีความเครียดสูงมากนะครับ อย่างที่ในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ามามาโทโมะเนี่ยเขาจะมีสังคม ของแม่ที่เพิ่งมีลูกนะครับ แล้วก็จะไปสังสรรค์กัน เขาบอกว่าประมาณ 70% ของแม่ที่มีลูกใหม่เนี่ยจะมีความเครียดสูงมากนะครับ เขาก็บอกว่ารายการนี้เนี่ย กำลังหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์อยู่นะครับว่าทำไมแม่หลังคลอดเนี่ยถึงมีปัญหา ที่ ทำให้เกิด ปรากฏการณ์อย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วแรงบันดาลใจของผมในเรื่องของการดูตรงนี้เนี่ยก็คือ ตีเนี่ยเคยเขียนบล็อกเกี่ยวกับ ตั๊กนะครับว่าตั๊กเนี่ยเขามี after delivery blue หรือไอ้ baby blue หรือ after delivery depression นะครับ ซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ก็เขาบอกว่า วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ โดยเฉพาะวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของสมองเนี่ย ใน 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าเครื่องมือแล้วก็เรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันดีขึ้นเยอะนะครับ ก็ทำให้การเช็คสมองเนี่ยทำได้โดยง่ายนะครับ โดยไม่ต้องไปเข้าห้องแลบนะครับ ก็เขาบอกว่าอย่างแรกที่เกิดขึ้นก็คือ แม่หลังคลอดเนี่ย แม่เนี่ยหมายถึงว่าผู้หญิงที่ตั้งท้องเนี่ยพอตั้งท้องไปเรื่อยๆเนี่ย ฮอร์โมนเพศแม่หรือว่าเอสโตรเจนเนี่ยจะหลั่งนะครับ ระหว่างที่เอสโตรเจนหลั่งแม่ก็จะมีลูกคนที่2ไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าจะตั้งท้องอีกอันหนึ่งไม่ได้ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดที่ คลอดลูกนะครับ แล้วก็พอคลอดลูกเสร็จเนี่ยเอสโตรเจนก็จะลดลง ตั้งแต่วันแรกที่คลอดออกมานะครับ ซึ่งก็มหัศจรรย์มากนะครับว่า ก็มีการตั้งคำถามว่าทำไมเอสโตรเจนถึงหยุดหลั่งนะครับ เพราะว่าการหลั่งของเอสโตรเจนเนี่ยทำให้รู้สึกปลอดภัย แล้วก็รู้สึก เป็น รู้สึก มั่นคงนะครับ ก็ เขาก็หาคำตอบว่าเอ๊ะทำไมในวิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยทำไมเอสโตรเจนเนี่ยถึงต้องหยุดหลั่งหลังจากที่คลอดนะครับ เขาก็ไปศึกษา กรณีศึกษาก็คือไปดูชิมแปนซี ซึ่งชิมแปนซีเนี่ยเป็นสัตว์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากนะครับ ก็ เขาชิมแปนซีเนี่ยจะเลี้ยงลูกประมาณ 5 ปีนะครับ หลังจากที่แม่ออกลูกมาแล้วก็ไม่ตั้งท้องใหม่นะครับ แล้วก็ ตัวแม่ชิมแปนซีก็จะไม่มีลักษณะที่ depress เหมือนกับมนุษย์นะครับ เขาบอกว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยตั้งสมมติฐานว่าเหตุผลที่มนุษย์เนี่ย depress หลังจากที่ ที่ออกลูกใหม่ๆเนี่ยเป็นเหตุผลแรกเนี่ยเป็นเพราะว่า เหตุผลทางสังคมนะครับเพราะว่า เขาอยากเอสโตรเจนเนี่ย จะบีบให้หมายถึงว่าหลังจากที่คลอดออกมาแล้วเนี่ย แม่เนี่ย มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่หลังจากตั้งท้องเนี่ยสามารถตั้งท้องได้ใหม่เกือบจะทันทีนะครับอาจจะเว้นระยะแค่เดือน2เดือนก็สามารถตั้งท้องได้อีกทันทีนะครับ ซึ่ง การที่มีเอสโตรเจนอยู่เนี่ยจะทำให้ไม่สามารถตั้งท้องได้นะครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญของวิวัฒนาการที่ทำให้ เอสโตรเจนต้องลดลงมานะครับ อีกเหตุผลหนึ่งทางสังคมก็คือการที่เอสโตรเจนลดเนี่ยจะทำให้ แม่เนี่ย รู้สึกเหงารู้สึกอยากมีคนช่วยเหลือนะครับก็จะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเขาบอกว่าเขาไปดูเผ่าดึกดำบรรพ์ในแอฟริกาที่ ยังใช้ชีวิตแบบดึกดำบรรพ์อยู่เนี่ย หลังจากแม่คลอดเนี่ยก็จะฝากลูกไว้กับคนอื่นแล้วก็ออกไปหาฟืนหาอาหารแล้วก็กลับมานะครับการเลี้ยงลูกเป็นเผ่าพันธุ์เนี่ยคือมนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อให้มีลูกได้บ่อยกว่าสัตว์ชนิดอื่น แล้วก็ ฝากลูกไว้กับคนอื่น ได้นะครับแต่ว่าแม่สมัยใหม่เนี่ยต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวเองในวัยเด็กเนี่ยตอนที่เด็กเล็กๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดไออาการเครียดตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ คืออันที่สองเนี่ยคือเขาบอกว่าทำไม คุณแม่ ถึงเครียดนะครับเขาบอกว่าเหตุผลหลักเหตุผลแรกเนี่ยก็คือเพราะว่าแม่ส่วนใหญ่คิดว่าเขา disqualify ที่จะเป็นแม่เพราะว่าเลี้ยงลูกเราไม่ได้ดังใจนะครับเขาบอกว่าเหตุผลหลักเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่มนุษย์เนี่ย ลูกเนี่ยออกมาตอนที่สมองไม่สมบูรณ์นะครับซึ่งเขาทดสอบกับเด็กว่า เด็กที่คลอดออกมาเนี่ยเหตุผลหลักก็คือเพราะว่า มนุษย์เนี่ยหลังจากที่เป็นสัตว์เดินสี่เท้าแล้วกลายมาเป็นสัตว์ที่เดินสองเท้าเนี่ยช่องคลอดเนี่ยมันเล็กลงนะครับซึ่งทำให้ สัตว์ที่หัวใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะ มีสมองใหญ่ได้ในท้องช่องคลอด ก็ต้องออกมาทำให้สมองโตอยู่ด้านนอกนะครับซึ่งมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ใช้เวลาเป็น10ปีนะครับ10-15 ปีในการที่ทำให้ มนุษย์อีกคนหนึ่งเนี่ยสามารถขยายพันธุ์หรือว่า <coughs> สามารถที่จะ เลี้ยงดูตัวเองแล้วก็คนอื่นได้นะครับซึ่งการขัดเกลาทางสังคมเนี่ยก็เกิดขึ้นด้วยกระบวนการแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเขาก็มีการทดสอบว่า แม่ส่วนใหญ่คิดว่า ตัวเอง น่าจะรู้วิธีการเลี้ยงลูกตั้งแต่เกิดซึ่งจริงมันไม่เป็นความจริงนะครับเขาบอกว่า ในสมัยก่อนเนี่ยเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ย ก่อนเป็นแม่ทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีโอกาสได้เลี้ยงเด็กก่อนแต่ว่าแม่สมัยใหม่เนี่ยไม่มีโอกาสได้เลี้ยงเด็กเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าวิธีการ handle กับเด็กเล็กเป็นยังไงนะครับพอเจอเด็กเล็กเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเลี้ยงไม่เป็นนะครับ ก็อีกอันหนึ่งก็คือเด็กที่เกิดขึ้นมาเนี่ยสมองก็ยังไม่สมบูรณ์ ซึ่งเด็กอย่างวัย2ขวบที่เป็น self-center มากๆแล้วก็ชอบอาละวาด เขาบอกว่าเหตุผลหลักเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่สมองส่วนหน้าหรือไอ้ frontal core เนี่ย ยังไม่สามารถที่จะทำงานได้เต็มที่ executive function ใน frontal core ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ควบคุมอารมณ์นะครับเขาบอกว่าสมองส่วนในสุดที่เป็นสมอง เรื่องของความต้องการเนี่ยมันมีพลังเยอะมาก แต่ว่าเด็กเล็กเนี่ยเขาไม่สามารถควบคุมมันได้เพราะว่าสมองส่วนหน้าเนี่ยมันยังไม่ได้พัฒนาเต็มที่ในเนี่ยการฝึกให้สมองส่วนหน้าพัฒนาเนี่ยมันใช้ระยะเวลาเป็น 10 ปี ซึ่งจริงเด็กจะควบคุมอารมณ์ได้จริงเนี่ยก็ประมาณ 10-12 ขวบ ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นวัยที่เปลี่ยนผ่านไปถึงวัยรุ่นนะครับแล้วก็จะมีฮอร์โมนอีกประเภทหนึ่งขึ้นมา เช่นฮอร์โมนการสืบพันธุ์ แล้วก็ เขาบอกว่ามันมีการทดลองแมชเมลโล่กับเด็กเล็กนะครับเขาบอกว่าเด็กเล็กตามวัยเนี่ยจะมีการควบคุม เรื่องของไอ้แมชเมลโล่เนี่ยเปลี่ยนไปตามวัยนะครับ คือถ้ามีสมองส่วนหน้าหรือ executive function ที่ดีขึ้นเนี่ย เด็กก็จะสามารถควบคุมอารมณ์แล้วก็ควบคุมการเรียก การคุมไม่ให้กินไอ้แมชเมลโล่หรือว่าคุกกี้เนี่ย ก่อนเวลาอันควรได้นะครับ ซึ่งถ้า frontal core ไม่ถูก develop เนี่ยก็จะยับยั้งชั่งใจไม่ได้นะครับ ซึ่งมันสำคัญมากที่ต้องพัฒนาไอ้ frontal core ตรงนี้ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเขาบอกว่า อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าตามสถิติเนี่ย หลังจากที่คลอดลูกเนี่ยในวัย1 0 ขวบจนถึง2 ปีเนี่ยเป็นช่วงที่มีการหย่าร้างเยอะที่สุดนะครับ เหตุผลของการหย่าร้างเนี่ย เกิดขึ้นจาก neuro ไอฮอร์โมนในร่างกายของคุณแม่ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่คุณแม่คลอดลูกเนี่ย จะมีการทะเลาะกับสามีเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นคนที่สวีทกันมาก่อน ทีนี้เขาก็หาคำตอบว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร เขาบอกว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ แม่หลังคลอดเนี่ย เอสโตรเจน จะน้อยลง แล้วก็ออกซิโตซิน ก็จะหลั่งมากขึ้นนะครับ ก็ออกซิโตซินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความรักนะครับ ซึ่ง ความผูกพันความรัก ซึ่งเวลาแม่เนี่ยให้นมลูกเนี่ยก็จะมีออกซิโตซินหลั่ง ทีนี้เขาบอกว่า ออกซิโตซินเนี่ยมันมี ผลข้างเคียงอย่างหนึ่งก็คือ ออกซิโตซินเนี่ยหลังจากหลั่งแล้วเนี่ย จะมีลักษณะที่บอกว่า ไม่รัก ก็โจมตี หมายถึงว่าไม่รักก็โจมตีนะครับ หมายถึงว่าถ้าสมองส่วนในสุดเนี่ย มีการกระตุ้นที่ ที่ชอบ ก็จะเกิดความรักทีนี้ถ้าสมองส่วนในสุดเนี่ยบอกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่พอใจเนี่ยมันก็จะโจมตีนะครับ คือเขามีการทดลองในหนูว่าหนูเนี่ยที่ควบคุมให้มีการหลั่งของ ออกซิโตซิน ปุ๊บเนี่ยเราใส่หนูไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยแม่หนูจะโจมตีทันทีนะครับ ส่วนถ้ามีการควบคุมให้ออกซิโตซินไม่ทำงานเนี่ยแม่หนูก็จะไม่โจมตีคนอื่นนะครับซึ่งมันหมายความว่า ในช่วงระหว่างที่คลอดมาใหม่ๆจนถึงอายุเขาบอกว่าออกซิโตซินเนี่ยหลังจากที่แม่คลอดเนี่ยก็จะหลั่งไปจนถึงอายุประมาณ 8-10 ขวบเลยนะครับเพราะว่าเป็นวัยที่แม่ยังกอดลูกอยู่เยอะนะครับเขาก็บอกว่า เวลาสามีทำอะไรไม่ถูกใจนิดนึงเนี่ย ถ้าออกซิโตซินหลั่งเนี่ยเขา คนแม่ที่คลอดลูกใหม่ๆเนี่ยหรือว่า แม่ที่มีลูกเล็กเนี่ยก็จะโจมตีสามีด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับออกซิโตซินเนี่ย เป็น neurotransmitter เรื่องความรักความผูกพันนะครับซึ่ง เป็นเขาถือว่าเป็น neurotransmitter ที่มาแทนความรักในคนที่รู้จักกันมานานเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าในการทดลองเนี่ยแม่เนี่ย มีคลื่นความเครียดน้อยเนี่ยแค่2กรณีนะครับก็คือกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือตอนที่ลูกดูดนมแล้วก็เห็นลูก ดูดนมนะครับก็กอดลูกดูดนม อีกตอนหนึ่งที่มีออกซิโตซินที่มีความเครียดน้อยเนี่ยก็คือตอนที่ได้คุยได้มีคนรับฟังความทุกข์ของตัวเองนะครับเขาบอกว่าโดยเฉพาะตอนที่สามีเนี่ย ฟังแล้วก็ไม่ได้ให้ความเห็น แค่ฟังไม่ต้องให้คำตอบนะครับแค่รับฟังแล้วก็มีตัวตน อยู่ตรงนั้น แล้วก็รับฟังอย่างเต็มที่เข้าใจว่าเขาทำอะไรมีความทุกข์อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ตรงกับที่เคยได้ยินมาหลายคนที่เป็นสามีภรรยากันแล้วก็มีปัญหา ว่าไม่เข้าใจกันในตอนที่มีลูกใหม่ๆนะครับ ก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจเลยอัดเป็นวิดีโอล็อกไว้ เผื่อคนสนใจนะครับ ก็ไม่รู้เพิ่งรู้เหมือนกันว่า ออกซิโตซินเนี่ย มันมีผลข้างเคียงอย่างนี้ เพศแม่เนี่ยเป็นเพศที่มี ฮอร์โมนแล้วก็ neurotransmitter เนี่ยมากำกับพฤติกรรมค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยไม่มี neurotransmitter ที่มากำกับเลย คุณพ่อส่วนใหญ่เนี่ยก็จะงงๆนะครับเวลาลูกออกมาเพราะว่าทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าไม่เคยมันไม่มี neurotransmitter หรือฮอร์โมนมากำกับว่าควรจะรู้สึกยังไงนะครับนี่เนี่ยเคยได้ยินว่าการเป็นพ่อเนี่ยต้องฝึกนะครับแต่การเป็นแม่ไม่ต้องฝึกเพราะว่ามันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ก็ เป็น2จุดที่น่าสนใจนะครับก็เลย เอามาแชร์นะครับ ครับสวัสดีครับ